แล้วก็พระโสดาปัตติผล ทีนี้การจะพ้นอบายภูมิสี่ก็ต้องเป็นพระโสดาปัตติผลเท่านั้น
นั่นหมายหมายความว่าอย่างไร
โสดาปัตติผลก็หมายความว่าเรามีความเชื่อมั่นในศีล รักษาศีลแบบปุบปุบโผล่โผล่ไม่ได้
ต้องชัดเจน
ยกตัวอย่างศีลห้า ส่วนใหญ่มนุษย์เราจะผิดกันศีลข้อสี่ ผู้โกหกเพ้อเจ้อส่อเสียดนินทา
ไม่เคยพูด
อย่างนี้น่ะ คำเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องเชื่อมั่น เกรงกลัวและอายต่อบาป
ไม่เคยพูดโยมไม่เคยพูดส่อเสียดใคร
ครับ บางคนเนี่ย เรื่องพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ถนัดปากมาก
ใช่ครับใช่
จริงไหมครับ
ผมผมไปวัด ไปวัดทุกวันน่ะ
โยมที่ไปวัด
ไอ้โยมน่ะไม่พูดเดิมอะไรแล้วพูดเดิมในเรื่องคนกัน พอ
รับหลังกันก็เอากันแล้ว
พัก ครับหันหน้าเข้ากันเอาเลย
ครับ
พูดเดิมนี่แปลว่านินทาครับ
บางคนไม่ชอบนินทา แต่บางคนชอบดื่มเหล้า บางคนชอบเล่นเนี่ย ไฮโลหน้าศพ เล่นไพ่หน้าศพ มาอ้างนู่นอ้างนี่ว่ากลัวจะศพจะหาย ครับนี่แหละเขาเรียกว่าไม่เชื่อมั่นในคำสอนพุทธเจ้า ไม่เชื่อมั่นในศีล สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา ก็คือไม่ใช่แค่ดื่มเหล้า เอายำเมา เอามัวเมาด้วย
แต่โยมก็พยายามท่องพุทโธไปเรื่อยๆ
มันไม่ มันยังมัน
กำลังจะบอกอันนั้นคือแค่คำพูด แต่การที่จะ การที่จะเป็นพระโสดาปัตติผลได้เนี่ย ไม่ใช่แค่รักษาศีลอย่างเดียว ศีลพัตตปามาส เราต้องวิจิกิจฉาด้วย แปลว่าไม่ลังเลในคำสงสัย คำสอน เข้าใจไหมครับ
ตั้งมั่นในจิตที่เราทำ
ใช่ครับ
ให้มัน ทำให้แน่ไม่ไปทำฟุกฟุกโผล่โผล่
ถูกต้องครับไม่ผุบผุบโผล่โผล่เหมือนหลวงพ่อประสิทธิ์ลิงดำท่านว่า
ครับ
เหมือนหัวเต่าโผล่โผล่โผล่นี่ ต้องมั่นคงหน่อย
มันคง
ครับ ทีนี้
อยากรู้เลย
โสดาปัตติผลเนี่ยดีแบบไหน
ขอหาน้ำมากินได้
ก็คือไม่ตกอบายภูมิสี่ แล้วเกิดใหม่เนี่ยไม่เกินเจ็ดชาติเท่านั้น อันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเอาไว้เป็นคู่มือเลย ใครได้โสดาปัตติผลเนี่ย เกิดไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วเจ็ดชาติก็ครบสามสิบสองด้วย แถมเจอแต่กัลยาณมิตร ไม่วนเวียนไปสู่เบื้องล่างแล้ว ไปสู่เบื้องกลางเบื้องบนวนไปวนมาก็อรหันต์ไม่กลับมาไปนิพพานเลย นั่นแหละครับ ทีนี้ถามว่าทำอย่างไรเราต้องเชื่อมั่น